เป็นช่วงติดก้องนะครับ ซึ่งวันนี้คุณก้องนะครับก็มาอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับก้อง
ครับสวัสดีครับพี่มนต์
อัปเดตกันเรื่อง Fed อีกทีหนึ่ง
ครับก็จริงๆผมว่าคือ Fed เนี่ยประชุมไปอาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับแต่ว่าผมว่าตลาดเนี่ยยังใช้เวลาย่อยเหมือนกันเมื่อวานน้องทัศน์ก็คุยในรายการทอล์กเศรษฐกิจนะครับว่าช่วงหลังเนี่ยเหมือน
อืม อ่า ครับ อืม
message จาก Central Bank เนี่ยออกมาวันแรกมันจะ react แบบนึงนะครับแล้วก็ผ่านไปสักสัปดาห์นึงเนี่ยมันจะเริ่มย่อยข่าวนะครับแล้วก็การประชุม
อ่า อืม
Fed เนี่ยผมคิดว่ามันก็เหมือนมี hidden message อยู่เหมือนกันนะครับเมื่อวานน้องทัศน์เขาใช้คำว่าฝูง อะไรนะเหยี่ยวในฝูงพิราบนะครับ เพราะว่าถ้าเราดู ตลาดเนี่ยไปโฟกัสที่ตัว dot plot นะครับตัวตรงที่ผมวงไว้เนี่ยเขาโฟกัสของปี
อืม
2024 ปีเดียวว่า
อืม ครับ
ปีนี้ยังส่งสัญญาณเหมือนเดิมว่าลง
อืม
3 ครั้งนะครับเท่าเดิมไม่มีการปรับ
อืม อืม
นะครับตลาดก็แปลว่าเป็นข่าวดี
อืม
นะครับว่ายังส่งสัญญาณเหมือนเดิมลด 3 ครั้งแน่ๆนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าปีที่เหลือนะครับ25 26นะครับแล้วก็ตัว long run เนี่ย
อืม
ปรับขึ้นทั้งหมดนะครับตรงที่ผมวงไว้นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็มี
อืม ใช่
message ที่มันดูเข้มงวดขึ้นด้วยนะครับปีนี้คงก็จริงแต่ว่าปีอื่นเนี่ยปรับขึ้น
อืม อืม
นะครับแต่ว่าตลาดเนี่ยให้น้ำหนักกับอันที่คงมากกว่า
อา
อยากฟังแต่ข่าวดีนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือตัวที่คงนะครับปี
อืม
2024 เนี่ย
อืม
ความจริงไอ้ตัว dot plot เนี่ย มันเหมือนคณะกรรมการ Fed ทุกคนเนี่ย19 คนเนี่ยเขามาบอกว่าดอกเบี้ยที่เหมาะสมควรจะเป็นเท่าไหร่
อืม
แล้วเขาก็เอาแต่ละคนเนี่ยแต่ละจุดแต่ละ dot เนี่ยมาเรียงกันนะครับแล้วไอ้ตัวที่โชว์เนี่ยคือตัว dot ที่อยู่ตรงกลาง ก็คือใช้ค่า
อืม
median
ครับ
นะครับ ประเด็นก็คือว่าไอ้ median เนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนในการประชุมครั้งนี้นะครับแต่ว่าแต่ละ
อืม
dot เนี่ยมันเลื่อนขึ้นไปเยอะเหมือนกัน
อืม
นะครับตอนนี้เนี่ยเหลือแค่คนเดียว Fed คนเดียวนะถ้ามีการเลื่อนขึ้นตามไปเนี่ยมันจะไอ้ตัว dot จริงๆเนี่ยมันจะเริ่มเลื่อนละ
อ๋อ โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นรอบหน้าก็ยังต้องมีความเสี่ยงอยู่
อ๋อ
นะครับดังนั้นเนี่ย dot median dot เนี่ยอยู่ที่เดิมแต่ว่าแต่ละจุดเนี่ยมีการปรับขึ้นไปเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี
อืม อืม
รายละเอียดที่ค่อนข้างจะ hawkish ซ่อนอยู่ในการประชุมสัปดาห์ที่แล้วเหมือนกัน
ใช้ median ไม่ใช้ mean นะใช้ median
ใช้ median ครับใช่ครับ
อืมอือโอเค
ปกติก็แต่ว่าเวลาคาดการณ์เศรษฐกิจส่วนมากเขาใช้เลข median หมดพวกที่เป็น
อืม
consensus เนี่ย
อืม
ก็เหมือนตัดคนที่มัน extreme มากๆออกไปนะครับ
อา โอเค
แล้วก็ผมว่าประเด็นที่อาจจะสำคัญและผมคิดว่ามันจะเป็นประเด็นของปีนี้เนี่ยก็คือไอ้ตัว long run rate เนี่ยแหละนะว่าเขาเริ่มมีการปรับขึ้นเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยในรอบ
อืม
5 ปี
อืม
นะครับ เส้นสีเทาเนี่ยคือ long run rate ที่เป็น projection ของ
ครับ
Fed นะครับจะเห็นว่า
อืม
ความจริงมันเป็นขาลงมาตลอด แล้วก็เป็นขาลงมาตามดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับดอกเบี้ยเนี่ยเป็นขาลงมาตลอดตั้งแต่ 2008 นะครับพอเศรษฐกิจมันโตช้าลงดอกเบี้ยก็ลดต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นเส้นสีเทาเนี่ยมันลงมาตามตัวดอกเบี้ยนะครับ
อืม อืม
แต่ว่ามันก็ลงมาต่ำสุดเนี่ย 2.5%
อืม
นะครับตั้งแต่ 5 ปีแล้วนะครับ
อืม
วันการประชุมรอบล่าสุดเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เขาปรับตัวนี้ขึ้นมานะครับตรงนี้เป็น
อืม
2.6 นะครับทีนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณที่
อืม
long run rate เนี่ยความจริงมันมีความสำคัญค่อนข้างมาก เพราะว่า มัน ความจริง bond yield ระยะยาวเนี่ย 10 ปี 20 ปี 30 ปีเนี่ยที่เราใช้ discount cash flow ของหุ้นจริงๆเนี่ยมันเป็นตัวที่เป็นระยะยาว
อืม อา
นั้นเนี่ยมันจะลิงก์กับตัว long run rate เนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับแปลว่าถ้าเขาปรับไอ้ตัว long run rate เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยวันนี้ 2.6 นะครับสมมุติขึ้นไปเป็น
อืม
3% เป็น 4% เนี่ย
อืม
bond yield ระยะยาวเนี่ยมันจะเด้งตามตัวนี้เนี่ยเยอะกว่า
อืม
ตัวที่บอกว่าปีหน้าจะลดดอกเบี้ยเท่าไหร่ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
long run rate เนี่ยมีความสำคัญมากกับการทำ discount cash flow
อืม
นะครับ อันนี้มันเป็นสัญญาณแล้วว่าเขาเริ่มปรับขึ้นเนี่ยเป็นครั้งแรก มันจะเป็นเทรนด์ที่มันขึ้นไปเรื่อยๆ หรือเปล่านะครับคำถามที่สำคัญในวันนี้นะครับ
อืม
ผมคิดว่ามันจะเป็นการปรับขึ้นที่เป็นเทรนด์เหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเราดูเส้นสีน้ำเงินที่เราพลอตขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โมเดลเนี่ยคำนวณว่า long run rate ที่เหมาะสมเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่ นะฮะวันนี้เนี่ยโมเดลเนี่ยมันบอกแล้วมันควรจะเป็นอย่างน้อยเนี่ย3%
อา อืม
นะครับเฟดเพิ่งปรับขึ้นมาจาก 2.5 เป็น 2.6
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อเนื่องให้ไปอย่างน้อยเนี่ยถึง
อืม
3 นะครับ
อืม
อันนี้ analyst บางคนเขาบอกว่ามันไม่ใช่ 3 ด้วยมันเป็น 3.5 ถึง 4 ด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูเพราะว่าถ้าดูโมเดลเนี่ยมันก็เคยขึ้นไปใกล้ๆ
อะฮะ
4 เหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ต้องรอดูแต่ว่าที่แน่ใจจริงๆก็คือ 2.6 เนี่ยยังไม่หยุดแน่ๆนะครับมันต้องขึ้นไปอย่างน้อยเนี่ยถึง
อืม
3
อย่างงี้ถ้าดอกเบี้ยขึ้นเรื่อยๆถ้าเราทำ valuation
Bond yield ใช่ไหม
มันก็ต้องลง
มันจะลงใช่ครับคือถ้าตัวก็คือมันก็จะลิงก์กับ
อา
bond yield 10 ปีนั่นแหละ
อืม อือฮึ
ใช่ไหมครับตอนนี้ 10 ปีก่อนหลังประชุมเฟดเราเห็น 10 ปีเนี่ยมันลงมานะครับเกือบเกือบหลุด
อืม
4.2 เหมือนกันนะวันนี้ก็เริ่มคนเริ่มย่อยข้อมูลแล้วมันกลับมาอาจจะเห็น
อืม ขึ้นมา
4.2 4.3 อีกรอบหนึ่งเหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ผมคิดว่าสำคัญแล้วจะเป็นประเด็นของทั้งปีนี้เลยว่า
อืม
ประชุมแต่ละรอบแต่ละ dot ออกมาเนี่ยมันจะขึ้นในตัว long run เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ
ก็คือเราต้องโฟกัสใหม่แล้วจากที่เราโฟกัส
ใช่ใช่
dot plot ก็ไม่ใช่แล้ว dot plot จบแล้ว
ใช่ ความจริงนี้อยู่ใน dot plot เหมือนกันแต่เป็น long run dot
อา อืม
นะครับไม่ใช่ 2024 แล้วตอนนี้ตลาดไปโฟกัสว่าปีนี้ปลายปีดอกเบี้ยจะอยู่ที่เท่าไหร่
อา อืม อืม
แต่ว่าต้องไปโฟกัสว่า long run ดอกเบี้ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือผลของหลังการประชุมนะครับจะเห็นว่าจริงๆไอตัว
อืม
bond yield ที่ระยะสั้นๆเนี่ยมันปรับลดลงนะครับก็เป็นไปตามทฤษฎีก็คือว่าสมมติบอกว่าปีนี้จะลดดอกเบี้ยได้
อืม
3 ครั้งเหมือนเดิมเนี่ยไอระยะสั้นก็ลงมา
อืม ครับ
1 ปี 2 ปี 3 ปีเนี่ยลงเยอะอย่างที่เห็นนะครับ
อืม
แต่ว่าไอ้ตัวยาวๆเนี่ยมันจะลิงก์กับเมื่อกี้ที่ผมบอก long run dot นะครับก็จะเห็นว่า10
อืม
ปีลงนิดเดียวนะครับ20 ปีไม่ลงเลย 30 ปีขึ้นด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับอันเนี้ยไอตัวที่เราใช้ discount กันจริงๆเนี่ยก็คือ 10 ปีขึ้นไปแหละนะลงทุนในหุ้นนะครับ
อืม ครับ
นั้นก็เป็นประเด็นเหมือนกันว่า long run dot เนี่ยมันจะมีผลกับ
อืม
valuation เนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม โอ้
ครับแล้วก็ไอ้ที่จะเป็นประเด็นก็คือเงินเฟ้อเงินเฟ้ออีกแล้วเราอาจจะงงๆว่าเอ๊ะอาทิตย์ที่แล้วเราก็คุยกันเรื่องเงินเฟ้อเพิ่งออกเพิ่งประกาศไปทำไม week นี้จะประกาศเงินเฟ้ออีกแล้ว
อืม อือฮึ อา
นะครับเงินเฟ้อในอเมริกาเนี่ยต้องบอกว่ามันมี2ตัว
อืม
นะครับขอพี่มนต์กลับไปหน้าเมื่อกี้แป๊บหนึ่งนะครับ มันมี2ตัวก็คือเงินเฟ้อที่รายงานไปแล้วล่าสุดเนี่ยเป็นเงินเฟ้อ CPI ก็คือ Consumer Price Index นะครับ
อืม อะฮะ
เงินเฟ้อที่จะออกวันศุกร์นี้เนี่ยเป็นPCE
อืม
นะครับ Personal Consumption Expenditure
อ๋อ
ถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับCPI เนี่ยเหมือนบ้านเราก็คือเขามีตะกร้า assume ว่า
อืม
คนหนึ่งพี่มนหรือผมเนี่ย ใช้จ่ายเหมือนกัน
อืม
นะครับ พี่มนเดือนหนึ่งต้องซื้อข้าว100 บาทเนี่ยแบ่งไปซื้ออาหารสดกี่บาท
อืม
ซื้อน้ำมันกี่บาทจ่ายค่าไฟกี่เปอร์เซ็นต์
อืม อืม
มันก็จะเป็นตะกร้าที่ fix
อืม
นะครับแล้วก็ถึงช่วงระยะเวลา1ปี1 2ปีเขาจะมาอัปเดตว่าตะกร้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเปลี่ยนหรือเปล่า
อืม
นะครับแล้วเนี่ย
ครับ
CPI เนี่ย สินค้าในตะกร้าเนี่ยสัดส่วนมันจะคงที่
อืม
นะครับในแต่ละการรายงาน
ครับ
นะครับแต่ว่าไอตัว PCE เนี่ยคือ Personal Consumption Expenditure เนี่ยชื่อมันก็คือการบริโภคส่วนบุคคลเนี่ย
อืม
ไอตัวตะกร้าสินค้าเนี่ยมันเปลี่ยน
อ๋อ
ครับผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติเดือนนี้ไก่ราคาขึ้นนะครับ
อืม
หมูราคาลง
อืม
นะครับถ้าเป็น CPI เนี่ยมันก็จะไม่สนใจว่าเราก็จะบริโภคไก่เท่าเดิมบริโภคหมูเท่าเดิม
อ๋อ
แต่ชีวิตจริงก็คือพี่มนเห็นไก่แพงพี่มนก็จะกินหมูแทน
อา โอเค
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย PCE เนี่ยมันจะ adjust ตามการบริโภคจริงๆเฟดเขาก็เลยบอกว่าเขาใช้
อืม
PCE เนี่ยมันสะท้อนการบริโภคของคนจริงๆมากกว่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเลขที่รายงานวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นตัวเลขที่เฟดเนี่ยโฟกัสมากกว่าตัว
อืม
CPI แต่ว่าจริงๆเทรนด์มันไปด้วยกันนะครับ
อืมๆ
PCE เนี่ยผมเอารูปให้ดูถ้าจะดูเนี่ยเดือนมกราเดือนล่าสุดเนี่ยมันก็เด้งขึ้นไปเหมือนกันภาพก็เหมือนกับตัวCPI ที่เราเคยให้ดูนะครับแล้วก็
อืม
consensus ที่จะออกวันศุกร์นี้เนี่ย ก็มองว่ามันก็ยังจะขยายตัวใน month on month 0.3% เหมือนกัน
อืม
เดือนมกราเนี่ย 0.4 นะครับทำเป็น
ครับ
0.4 แล้วต่อด้วย 0.3 นะครับมันก็ดูเป็นเทรนด์ที่มันเริ่ม turn หักหัวขึ้นเหมือนกันนะครับในเทอมที่เป็น
อืม
month on month อันนี้ผมว่าก็มีโอกาสที่สมมุติ core PCE ศุกร์นี้เนี่ยออกมาแล้วมันสูงนะครับ 0.3 หรือว่ามัน beat expectation ขึ้นไป 0.4 เนี่ยผมว่า bond yield มันก็มีโอกาสเด้งตามเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตามองเหมือนกันว่า core PCE ซึ่ง Fed เนี่ยโฟกัสเนี่ยวันศุกร์เนี่ยถ้ามันสูงอีกนะครับตาม CPI มาเนี่ยผมว่าตลาดก็จะตอบรับค่อนข้างจะตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ในภาพสุดท้ายเนี่ยที่ผมมาให้ดูก็เป็นเรื่องที่เราเล่าไปเมื่อกี้ก็คือ
อืม
CPI เนี่ย consumer price ที่เขา fix ตะกร้าเนี่ยมันจะสูงกว่า PCE เสมอเหมือนตัวอย่างที่ผมยกไปเมื่อกี้เนี่ยสมมุติของราคาขึ้นเนี่ยเราก็จะไปซื้อของที่มันถูกลง
อืม อา อืม
นะครับหรือของมันเริ่มราคาลงเนี่ยเราจะเห็นว่าขาลงเนี่ยเส้นสีน้ำเงินมันลงเร็วกว่า
อืม
เพราะว่าเราก็จะรีบไปเปลี่ยนไป consume ของที่มันถูกกว่าที่มันทดแทนกันได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เฟดก็โฟกัสที่ PCE นะครับแต่ว่าจริงๆเทรนด์มันก็เป็นไปด้วยกัน
อือฮึ อืม
นะครับหลังๆ CPI ที่มันออกมาก่อนเนี่ยมันเริ่มเห็นมันหักหัวขึ้น
อืม
นะครับก็ต้องติดตามว่าไอ้ core PCE เนี่ยมันจะตามกันหรือเปล่า
อืม
นะครับแล้วก็วันศุกร์นี้ก็เป็นอีก data point หนึ่งที่เราต้องโฟกัสค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อย่างนี้ในเชิงดอกเบี้ยเนี่ยเมื่อกี้ที่ก้องเล่าว่ามันเป็นขาขึ้นในระยะยาวเนี่ย ถ้าสะท้อนไปที่ตลาดหุ้นน่ะ
อืม
มันก็จะทำให้ มันควรจะทำให้ตลาดหุ้นลงใช่ไหม
จริงๆมันมี2ทางนะก็คือดอกเบี้ยเนี่ย คือสมมติครึ่งปีหลังเนี่ยผมคิดภาพมันเป็นอย่างนี้ก็คือเขาจะเริ่มลงดอกเบี้ยระยะสั้นใช่ไหมครับ
อืม
Fed Fund Rate เนี่ยเริ่มมีการคัดลงมาจาก 5.5 อาจจะลงได้2ครั้ง3ครั้งนะเป็น4ปลายๆอะไรเงี้ยแต่ว่ากลับกันก็คือไอ้ตัว
อือฮึ อืม
dot long run dot เนี่ยมันจะถูกปรับขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเอฟเฟกต์มันก็อาจจะ offset กันนะว่าเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะเฟดคัดดอกเบี้ยแล้ว
อืม อ๋อ โอเค
bond yield มันต้องลงสิ 10ปีมันต้อง
อืม อืม
4.2 ต้องลงมา4.1 4.0 3 อะไรเงี้ยต้องลงตามกันเนี่ยความจริงมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น
อืม อืม
เพราะว่า10ปีเนี่ยมันจะลิงก์กับไอ้ตัว long run มากกว่า
อืม
ถ้า long run เขาปรับขึ้นเรื่อยๆขณะที่หน้า curve เนี่ยปรับลงมันก็อาจจะไม่ได้เห็น10ปีลงตามหรืออาจจะขึ้นสวนด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม โอเคอะงั้นถามเรื่องส่งออกที่ประกาศเมื่อวานนิดหนึ่ง
ครับ
ภาพมุมมองเราเป็นยังไงตัวเลขที่ออกมา
ก็จริงๆมันก็ต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะครับมันก็จริงๆมันก็ถ้าจะแปลในแง่ดีก็คือมันก็เริ่มเห็นมันกลับมาเป็นบวกนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็เป็นบวกเพราะ
อืม อา
ฐานมันต่ำปีแล้วมันติดลบทั้งปีนะไม่บวกก็แย่แล้วนะครับติดลบต่อกัน2ปีเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังบวกค่อนข้างน้อยนะครับ
อืม อืม
3% กว่าๆเนี่ยผมว่ามันก็ยังเป็นภาพที่ยังเห็น
อืม
เศรษฐกิจโลกมันยังโตได้ไม่ได้ดีมาก
อืม
นะครับแต่ว่าถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยไอ้ตัวเลขเร็วต่างๆพวกดัชนีการผลิตเนี่ย PMI เนี่ยมันเริ่มเห็นกลับมาฟื้นตัวในเดือนล่าสุดนะครับก็อาจจะเป็นความหวังว่า
อืม
เดือนถัดๆไปเนี่ยส่งออกเราจะเริ่มกลับมาเห็นตัวเลขที่มันบวกขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ผมว่าคือปีนี้เนี่ยเราทำ GDP ไทยในที่ 3% ก็ยังถือเป็นค่าที่สูงกว่าชาวบ้าน
อืม
นะครับ คนอื่นเขาลงไปเห็นเลข2กันหมดแล้วนะครับเรายังค้างอยู่ที่3นะปรับลงนะครับปีที่แล้วเรา
ใช่ อืม
ก่อนหน้านี้เรามอง 3.5 แล้วก็ปรับลงมาเป็น3นะครับที่เรามองบวกก็คือตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เมื่อกี้คุยกันไปนะว่าเริ่มออกมาดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ
อืม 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 ใช่
อันที่2ก็คือ mix ของนักท่องเที่ยวเนี่ย รอบนี้เนี่ยพอมัน recover กลับมาเนี่ยเป็นจีนเยอะเป็นยุโรปเยอะ
อืม
ซึ่งเขาอยู่นานเขาใช้จ่ายเยอะนะครับเอาคิดว่าปีนี้เนี่ย การบริโภคเฉลี่ยต่อหัวของนักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะ new high ด้วยซ้ำไป
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นักท่องเที่ยวเนี่ย จำนวนอาจจะกลับมายังไม่เกิน 2019
อืม
นะครับแต่ว่า รายได้รายรับเนี่ยมีโอกาสที่มันจะฟื้นเนี่ยสูงกว่าจำนวนที่มันโต
อ๋อ อืม โอเคแล้วค่าเงินบาทอะตอนนี้มัน 36.3.4เนี่ย
ครับ
มันอ่อนมากเกินไปไหมอะไรเงี้ย
ครับก็ผมว่ามันน่าจะเริ่มทรงๆได้แล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือ
อืม
เนี่ยมันก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งเหมือนกันคือเงินบาทมันรอบนี้เนี่ยคือมันดอลลาร์มันแข็ง
อืม
นะครับหลังจาก Fed ประชุมมาเนี่ยผมว่าเนี่ยตลาดตอนแรกก็โฟกัสเหมือน
ใช่
Fed จะ dovish
อา
แต่ว่าถ้าเราดูสัญญาณจากดอลลาร์จริงๆเนี่ยแข็งเอาแข็งเอานะครับมันคือเนี่ยมันก็
อืม
price in พอมันย่อยข่าวแล้วว่าเฮ้ย Fed มันไม่ได้ dovish ขนาดนั้นเนี่ยดอลลาร์มันก็เริ่มกลับมาแข็ง
อืม อืม
นะครับผมว่าก็อาจจะต้องรอเนี่ย PCE week นี้นะครับว่ามันสูงหรือเปล่า ถ้าสูงไปมันก็อาจจะมีอีกขยักหนึ่งที่ดอลลาร์มันจะอาจจะ
อืม
overshoot ขึ้นไปได้นะครับ
อืม
แต่ว่าผมคิดว่าด้วย fundamental เนี่ย 36 เนี่ยมันก็ไม่ควรจะหลุดไปไกลแล้ว
อืม
นะครับ แต่ว่า sentimentally เนี่ยมีโอกาสที่มันจะ overshoot ได้ระยะสั้น
อืม โอเคแปลว่ายังไม่ได้อ่อนที่สุดนะ
สั้นๆเนี่ยอาจจะถ้ามันทะลุไปสมมุติตัวเลขออกมาไม่ค่อยดีเนี่ยมัน
อืม
ดอลลาร์แข็งขึ้นไปอีกขยักหนึ่งก็ยังมีโอกาส
อืม
นะครับแต่ว่าระยะยาวก็ควรจะกลับมา 35 กลางๆ 36 ใน
อืม
range นั้นนะครับ
โอเคอะได้วันนี้ก็ครบถ้วนขอบคุณก้องมากอัปเดตกันวันนี้ครับ
ได้เลยครับ